สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถเนาะวันนี้ผมจะไปด่านห้วยโขนเนาะนี่จะพาทุกคนมาอัปเดตรถคันที่ผมขับหน่อยว่าผมทำอะไรไปบ้างจะให้ทุกคนดูก่อนไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวจะถ่ายรถให้ทุกคนดูก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหน้าด่านนะทุกคนคันนี้ ผมทำไปหลายอย่างแล้วนะ สภาพก็ ใกล้แล้วผมก็จะใส่เขาตรงนี้ไป แล้วก็เปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนเนาะแล้วผมก็ล้างก็ขัด แล้วก็ขัดล้อไปแล้วทุกคนนี่ครับ แล้วก็ซื้อ พ่นดุมแล้วก็ซื้อไอ้ครอบน็อตล้อมาใส่เนาะ ครบทุกล้อแล้วแล้วผมก็ซื้อ ชิวอันนี้จะเป็นของไอ้ฮีโน่นะทุกคนผมเอามาใส่ของสแกนเนียได้พอดีเลย จะเหมือนกับแบบ มันลงล็อกมันอะแปลงก็เรียกว่าแปลงก็ได้แต่ว่ามันเป็นเทียบไม่ได้แปลงหรอกแต่ว่าก็เทียบใส่ อันนี้ผมก็ ซื้อติ๊กเกอร์มาติดเนาะสแกนเนียมันชอบเป็นอย่างนี้ทุกคน มันกระพือแล้วมันตรงนี้มันจะแตกเห็นไหมทุกคนผมก็ใส่ น็อตดาม ใส่เหล็กใต้ล่างอย่างนี้ทุกคน ดามไว้กันมันกระพือ แต่ว่าตรงนี้มันก็หักอยู่แล้วแต่ว่าผมจะใส่ เหล็กดามตรงนี้อีกแล้วผมก็ขัด ถังน้ำมันแล้วเห็นไหมทุกคน นี่ผมก็ขัดยางไว้แล้วนะ ก็จะประมาณนี้ผมก็ต่อไฟเดี๋ยวผมจะใส่กาวสองหน้าอีกผมใส่ไปแล้วหน้ามันหลุดอีก โมดุลแล้วก็ใส่บังฝุ่นแล้วทุกคนตอนแรกอันเดิมมันเป็นของสแกนเนียใช่ไหมที่ผมลงคลิปไปอ่ะ มันจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวงองอหน่อยทุกคน ให้เดินดูรอบๆรถนะทุกคน เนี่ยสภาพก็โดนฝนมาตรงมอเตอร์เวย์ทุกคน เนี่ยผมก็ใส่บังฝุ่นเนี่ยมันจะงอหน่อย ตอนแรกผมใส่ตรงนี้ทุกคน ไอ้ มันเหินเป็นหางเป็ดเลยผมก็เลย ต้องได้ทำขาตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่ทำเองนะทุกคนตอนแรกผมจะไม่เอาตรงนี้ไงผมมีอันเก่าอะไรนี้ผมให้พี่เขาไปแล้วผมก็เลยต้องไปสร้างใหม่โดยยึดกับตรงนี้นะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคันเดิมที่ผมทำรูเนาะตรงเนี้ยมันจะอยู่ช่วงประมาณนี้พอดีไงแต่ว่ามันจะต้องทำตัว L ลงมาข้างล่างใช่ไหมแต่ว่าผมทำเหล็กฉาก ตรงนี้เป็นตรงนี้ผมก็ต้อง น็อตมาอยู่ช่วงนี้ผมก็เลยต้องสร้างขามาเพื่อจะ ให้บังฝุ่นมาช่วงนี้มันจะได้ เป็นทรงที่สวย ผมว่าผมเลือกขนาดไซส์มาผิดไปนิดนึง เพราะว่า มันเป็นมือสองไงมันก็เลยจะงอประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะตัดเหล็กตรงนี้ออก เหล็กตรงนี้ผมใส่ไว้เพื่อจะไม่ให้เวลาเราถอยหลังอ่ะบังฝุ่นมันจะมาแล้วล้อเราจะเหยียบไง อันเดิมผมก็ถอดเก็บไปแล้ว อันนี้ผมจะใส่ตัวล็อกนี้ไว้ แล้วผมจะตัดเหล็กก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่ตัวล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่งไม่ให้บังฝุ่นมันกระพือเนาะ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นดาวเนาะแต่ผมจะใส่น็อต ไว้ตรงนี้ก่อนถ้าเกิดว่าผมไม่ดามอย่างเงี้ยตรงนี้มันจะงอเข้ามาแบบไม่สวยเลยอ่ะผมก็เลยต้องเอาเด็ก ดามไว้ด้านล่างครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดาวที่เป็นสแตนเลสอ่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้รองบประมาณอยู่ แล้วก็จะใส่ทับทิมตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็จะใส่ทับทิมห้อย ถ้าเกิดว่าผมใส่สักประมาณสักเมตรหนึ่งอาจจะสวยเลยทุกคนความกว้างนะเมตรหนึ่ง90 เมตรหนึ่งจะสวยเลย อันนี้ผมจะใส่พอดีตัวรถเลยนะจะไม่ยื่นไม่เกะกะทุกคนหรอก เวลาผมไปเพื่อนร่วมทางก็จะไม่อันนี้ จะลอยจากพื้นอยู่ประมาณสัก10 เซนทุกคน มันจะไม่ลากพื้นนะ เนี่ยมันจะไม่ลากพื้นเวลาเราวิ่งมันจะไม่ลากขี้ดินใส่เพื่อนร่วมทางเนาะขี้หินอะไรจะไม่กระเด็น ใส่บังไว้ประมาณนี้ทุกคนจะให้ทุกคนดู แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนจะมีด้านหน้าด้านหลังเนาะมันมีมา2ชิ้นแหละผมก็เลยมาใส่ด้านหลังเพราะว่า มันจะสวยกว่าถ้าเกิดใส่ตรงตัวหัวแล้วมันไม่ได้มองไม่เห็นไงตัวหัวเอาอันเดิมมาใส่ได้ไงจะได้ไม่เสียของ เนี่ย ก็จะประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวจะใส่เหมือนเดิมใส่เหมือนกันครับแล้วก็ผมก็จะยึดตรงนี้เหมือนกันกันมันกระพือ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดเหล็กไงเดี๋ยวจะตัดเหล็กเข้ามาอีกหน่อยกันมันไปเกี่ยวพวกตาช่างหรือว่าอะไรเวลาเราขึ้นช่างเนาะ นี่ครับ รอบรถก็จะประมาณนี้ทุกคน เดิมๆกินๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูหน้ารถแล้วก็ ระบบของ รถมีอะไรบ้างแล้วก็ กล่องของเขามีอะไรบ้างการใช้งาน เนี่ยครับบริเวณโดยรอบรถก็จะประมาณนี้อันนี้ผมโดนฝนมาแล้วนะแต่แท้งผมยังไม่ได้ล้างหรอกแต่ว่ามันยังสะอาดอยู่ผมล้างในช่วงล่างแล้วก็ตัวหัวเก๋งเนาะข้างนี้มันจะติด ถ้าเป็นของฮีโน่นะถ้าเป็นของสแกนเนียมันจะ ขึ้นไปหน่อยแต่ว่าเป็นของฮีโน่มันจะยาวลงมานิดนึง ไอ้ กันศาสตร์เนี่ยมันจะยาวลงมามันจะบังกระจกนิดนึงแต่ว่าก็ยังมองวิสัยทัศน์ได้ดีอยู่ไม่ถึงกับบังแต่ตรงนี้มองไม่เห็นเลยแต่ว่าใช้ตัวนี้ มองช่วยแทนได้ทุกคน อันนี้ผมก็ซื้อไอ้ ยางปัดน้ำฝนมานะใน TikTok แต่ว่าผมปักตะกร้าไว้ใน TikTok ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไปสั่งในตะกร้าเนาะมัน60กว่าบาทเองถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเส้นหนึ่งน่าจะ100ได้นะทุกคนผมเคยเปลี่ยนใส่รถยนต์อ่ะผมก็ซื้อมาใส่รถยนต์ผมบ้างเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ตัวนี้จะเป็นสแกนเนีย p360 เนาะเขาจะมีช่องเก็บให้ตรงนี้จะเป็นตัวไฟฟ้าเนาะ นี่ทุกคนหน้ารถก็จะประมาณนี้ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะ ติดเครื่องให้ทุกคนดูว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็น ตัวปรับพวงมาลัยจะเป็น ตัวนี้นะไฟฟ้าทุกคนเวลาเราถ้าเกิดเราจะปรับพวงมาลัยเราก็กดตัวปลดล็อกนี้นะทุกคน แล้วเราก็ดึงพวงมาลัยตามที่ตำแหน่งที่เราต้องการใช่ไหมพอดึงมาปุ๊บเราก็กดปุ่มล็อกตรงนี้ไว้ ประมาณนี้แล้ว พวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีอะไรให้เราบ้าง ก็จะมีปุ่มกดให้เราเลือกโหมดต่างๆนะทุกคน ดูหน้าจอก่อน หน้าจอจะประมาณนี้ทุกคน อันนี้หน้าจอตัวนี้เขาจะบอก กิโลแล้วนะ เวลาใครดูหน้าจอไม่เป็น จะเป็นไมล์ปกติเนาะไม่ใช่ดิจิตอลนะ แล้วก็รอบเครื่องก็จะปกติเป็นเข็ม ไม่ใช่ดิจิตอลแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวบอก TOT น่าจะเป็นบอกกิโลเราทุกคน แล้วก็จะเป็นตัวปฏิทินบอกวันที่เรา นาฬิกาก็จะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะไม่มีเข็ม ปริมาณบอกปริมาณน้ำมันเนาะแต่จะเป็นตัวเกจดิจิตอลตรงนี้แทน บอกเป็นขีดเราแทนนะทุกคน แล้วก็ จะบอกหน้าจอเราเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่เราสามารถปรับได้นะว่าเราจะเอา เป็นเปอร์เซ็นต์น้ำมันขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเลือกตรงนี้ได้เลยทุกคน ตรงนี้จะเป็นตัวปรับดูนะทุกคน ถ้าเราอยากได้ ให้มัน ยังไงอะอย่างเงี้ย สมมติเราจะดูแบตเตอรี่อย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นให้เราเลือกเงี้ย เราจะเอาตรงไหนโชว์ก็ได้ครับทุกคน ถ้าเกิดเรานี้เราก็เลือกเอา กดเลือกก็ได้เลยครับ ตามที่เราอยากจะเอาโชว์หน้าจอที่ผมจะเลือกเอาเป็นแบตเตอรี่โชว์ไว้หน้านี้ เพราะว่า เวลาผมจะสตาร์ทเครื่องอ่ะ ผมจะมาเปิดกุญแจดูก่อนว่า แบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่กี่โวลต์เราจะสามารถสตาร์ทเครื่องได้ไหมหมดหรือยังใกล้หมดหรือยังอะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่ผมจะ ปรับไปใช้โหมด หน้านี้นะ เพราะว่าผมจะได้ดูเลขกิโลด้วยว่าผมวิ่งไปเท่าไหร่ ไปกี่กิโลเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูอัตรา rate เราจะดู rate ของเราก็อยู่ที่ตรงนี้นะทุกคน เขาจะจับ rate ไว้ให้เราอยู่ที่หน้านี้ ถ้าเกิดใครอยากจะดูแต่ว่าใครจะดูอัตราสิ้นเปลืองว่าเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตร อย่างเงี้ยเราก็ดูหน้านี้ได้ มันจะเลื่อนเลื่อนมันจะไม่ได้อยู่เหมือนกับรถวอลโว่นะมันจะอยู่หน้าเดียวกันหมดเลย อันนี้เราก็เลือกเอา แต่ว่า เอาตามความถนัดนะทุกคน แล้วก็ จะมี เกียร์ เกียร์ก็จะเป็นที่พวงมาลัยนะทุกคน จะเป็นระบบหมุนนะทุกคน อันนี้จะเป็นเกียร์ N นะทุกคน จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นเกียร์ D D คือเดินหน้าคือตรงจุดนี้นะ แล้วก็ จะเป็นเกียร์ถอย เกียร์ถอยจะอยู่จุดนี้ทุกคน เห็นไหม เกียร์ถอย ถ้าเกิดเราอยากจะใส่เกียร์ไหนแล้วก็หมุน หมุนตรงนี้ให้มันมาตรงกับตรงนี้มันก็จะเป็นเกียร์ให้เรา ตรงนี้จะเป็น retarder นะทุกคน ผมจะเปิด auto ไว้เลย ถ้าเราไม่ต้องการใช้ เวลาเราเบรกแล้วก็จะช่วยแบบว่าชะลอรถแบบ retarder เบรกไอเสียพร้อมอ่ะ เราก็ปิดตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เราก็ปิดได้เลย แต่ผมจะเปิดเป็น auto ไว้ เวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บเขาก็จะ ช็อปเบรกไปในตัว ก็ตรงนี้ มันลอกแล้ว มันลอกมันมองไม่เห็นอะไรแล้วทุกคน แต่ ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะ ถ้าเกิดเราอยากได้ความเร็วเท่าไหร่เราก็ กดที่ตัวด้านบนนี้นะ เป็นตัวล็อกความเร็วสำหรับรถเปล่าหรือรถหนักที่ใครไม่อยากเหยียบคันเร่งเนาะเราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อล็อกคันเร่ง แล้วเราก็เนี่ย บวกลบได้ตรงนี้ บวกลบความเร็วได้ว่าเราอยากจะใช้ความเร็วที่เท่าไหร่แล้วก็บวกลบ ถ้าดันขึ้นเราก็บวก ถ้าเกิด เพิ่มความเร็วแล้วก็ดันขึ้นดันขึ้น ถ้าเกิดเราอยากลดความเร็วแล้วก็ ให้มันได้ตามที่เราต้องการที่เราอยากจะให้มันความเร็วเท่าไหร่อย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเกิดแล้วเราจะปลดเราก็แค่เหยียบเบรกเท้า มันก็ปลดให้เราแต่ว่าเราจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ กดปุ่มตรงนี้มันก็จะคืนค่าให้เราเหมือนเดิมเนาะทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ไฟฟ้าหมดเลยนะทุกคน ล็อกประตู เปิดประตูอันนี้เลื่อนกระจกซ้ายกระจกขวาเนาะ แล้วก็กระจกสองข้างเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะทุกคน ระบบไฟฟ้าก็คือ เราจะกดตรงนี้ให้เราอยากปรับบานไหนอ่ะ สมมติเราอยากปรับบานล่างบานใหญ่นี้ใช่ไหม บานใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน เราก็กดตรงนี้ให้ไฟมันขึ้น พอไฟมันขึ้นเราก็เลือกเลย เราจะปรับไปทางขวาหน่อยเห็นไหม แล้วเราจะปรับเอามาให้มันเหมาะกับสายตาของเรา โอ้แต่ถ้าเกิดว่า <laughs> ทำเสียขึ้นมานี่หลายตังค์นะทุกคน เราก็ต้องระมัดระวัง ผมมาขับทีแรกนะ ผมไม่รู้นะ สวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนเนาะอยู่หน้าจอ อยู่ตรงนี้ตรงไหนสวิตช์ไฟอยู่แค่ตรงนี้เป็นงูงูโฉมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบอก ปิดไฟเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นระบบ ไฟ daylight เนาะสตาร์ทเครื่องก็ไฟติดเลย ถ้าเกิดเราอยากเปิดไฟแล้วก็เปิดอันนี้คือไฟหรี่ อันนี้คือไฟที่เราใช้เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะทุกคนหรือไฟที่เพิ่มเวลาเราฝนตก ฟ้าคะนอง มีหมอกอะไรเงี้ยเราเปิดไฟแล้วเราก็กด ไฟเนี่ยเพื่อเพิ่มไฟท้ายให้สว่างมากขึ้น โหมดนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟส่องหลังหัวเก๋งเนาะเพื่อความสว่างเวลาเราลงไป มองอะไรกลางคืนอย่างเงี้ยเราลงไปเงี้ยเราก็จะเปิดตรงนี้ได้ ไฟจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ทุกคน ไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้เปิดปิดปกติเลย แล้วก็ตัวปัดน้ำฝนจะเป็นตัวนี้นะทุกคน หมุนขึ้นหมุนลง แล้วก็ตัวฉีดน้ำฝนก็จะเป็นตัวนี้ทุกคน ฉีดตัวนี้ประมาณนี้ทุกคน ไฟเลี้ยวก็ใช้อยู่ที่ตำแหน่งนี้เลย เปิดซ้ายดึงลง เปิดขวาดันขึ้น ประมาณนี้แล้วก็ ตัวยกล้อเนาะ ตัวยกล้ออยู่นี่ ตัวถ่ายน้ำหนักอยู่นี่ แล้วก็ตัวนี้จะดี ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะทุกคน ตัวนี้จะเป็นโหมดที่เราจะ ปรับไฟหน้าจอนะทุกคน เวลาเราขับรถกลางคืนอย่างเงี้ย เนี่ย ตัวนี้เราจะเพิ่มแสงหรือลดแสงอ่ะที่หน้าจอได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรา standard ปกติตอนเราติดเครื่องเนาะ เราจะไม่สามารถปรับได้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่า เราอยาก ปรับตอนช่วงกลางคืน ถ้าเกิดเราเปิดไฟนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ ถ้าเกิดเราเปิดไฟปุ๊บไฟหน้าจอจะหรี่ลงเพราะว่าผมปรับหรี่ไว้ นี่เห็นไหมทุกคนไฟจะดีหลีลงเพราะว่ามันจะแยงตาเราไงเวลาเราขับกลางคืน แล้วเราอยากเพิ่มเราก็กดตรงนี้ทุกคนดันขึ้นดันขึ้น เห็นไหมไฟหน้าจอก็สว่างขึ้นเราก็จะเอาสว่างเท่าไหร่ก็ได้ถ้ามัน ไม่แยงตาเราเราชอบแบบสว่างแล้วก็อันนี้แต่ว่าผมชอบแบบอึมครึมอึมครึมผมก็ไม่อยากให้มันส่องตาเพื่อไม่ให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ของเราเสียไปเนาะผมก็จะลดลงแต่ถ้าเกิดใครจะปิดไฟก็ได้นะ ปิดไฟมันก็จะตัดระบบไปหมดเลยทุกคนเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเรา เปิดใช้ปกติเราก็จะเห็นพวกเลขไมล์พวกอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดแต่ว่าเกิดเราไม่ชอบเราก็ปิดไปสมมุติใครขับกลางคืนแล้วแบบสายตาไม่ค่อยดีเนาะเราก็ปิดไปเลยแต่เกิดเราไม่ปิดเราก็เปิดใช้ไว้แต่เราหรี่ลงได้ ประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเบรกเนาะ เบรกเวลารถหยุดเราก็ดึงมาปุ๊บแล้วเราก็ดันขึ้นก็คือปลดเบรกแต่ถ้าเกิดอยู่ตำแหน่งนี้คือเบรกนะทุกคนอันนี้จะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นระบบ control พวกระบบความเย็นแอร์นี่เราเปิดผมเปิดตรงนี้ปุ๊บ ความเย็นก็จะเพิ่มมา ถ้าเกิดเราอยากระบายเอาอากาศด้านนอกเข้ามาแล้วกดปุ่มนี้แต่ว่า ไม่ให้ อากาศข้างนอกเข้ามาแล้วกดไว้ เวลาเราวิ่งตามรถขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะเข้ารถเรา ตรงนี้จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินเนาะถ้าเราปรับมาทางสีน้ำเงินเลย มันก็จะเป็น cool ความเย็นเพิ่มน้ำยาถ้าเกิดเราอยากได้ฮีเตอร์ความร้อนเราก็ปรับลมร้อน ลมร้อนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นรถเมืองนอกเนาะยุโรปเขาจะใช้แบบเวลาเราขับผ่าหิมะอะไรประมาณนี้ทุกคนแต่ถ้าเกิดเมืองไทยเนี่ย ผมจะใช้เวลาพวกฆ่าเชื้อน่ะผมก็เปิดลมร้อนแล้วก็เพิ่มลมให้มันร้อนเลยแต่เราอย่าอยู่หน้ารถนะร้อน ฆ่าเชื้อ ในช่องลมของแอร์ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นไฟหัวเก๋งนะทุกคนไฟทั้งคันเลยนะผมเปิดปุ๊บไฟด้านบนก็จะติดหมดเลยทุกคนนี่ผมก็ปิดไว้อันนี้ก็จะมีเฉพาะฝั่งเนาะไฟ ซ้ายขวาก็เลือกเอาตรงนี้จะเป็น diff lock ถ้าเกิดใครจะใช้แต่ว่าผมไม่แนะนำนะไม่ต้องใช้หรอก diff lock อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเพลามันจะขาดได้ ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกพวกเนี้ยอันนี้จริงๆนะ มันจะเป็นพวก traction control ถ้าเกิดว่าเวลาเราไปตรวจรถที่เขา ทดสอบเบรกอ่ะเราก็ควรปิด traction control ก็คือกดแช่ไว้ไม่ต้องกดแช่หรอกแต่คือถ้าเรากดปุ๊บหน้าจอมันก็จะขึ้น traction control เลย ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันจะขึ้นเป็นหน้านี้เลย ถ้าอย่างนี้คือ traction control ทำงานคือล้อมันจะ ไม่ฟรี การฟรีล้อแบบว่าสมมุติว่าถ้าล้อมันตะกุยปุ๊บมันจะชะลอไงมันจะไม่ให้แบบกันลื่นอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานตรงเนี้ยล้อมันจะตะกุยได้แรงมากแต่เราก็ปิดไว้เราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ ด้านบนมีอะไรบ้าง ด้านบนก็จะมี เก๊ะ เก๊ะเก็บของเนาะ เก๊ะเก็บของแล้วก็จะมี 3 ช่อง 1 2 3 เก๊ะเขาจะใหญ่มากเลยนะ อันนี้ผมสามารถยืนได้เลยนะทุกคน ผมสูงประมาณ 170 แต่ถ้าเกิดว่าแต่ว่าผมต้องก้มหัวนิดนึง ไม่งั้นหัวมันจะชนเพดาน แต่สำหรับคนที่ 150 อ่ะยืนได้สบายทุกคน ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะทุกคน ด้านหลังผมจะเป็นที่เก็บของ ตรงนี้ผม ที่นอนมันจะแคบหน่อยเพราะมันจะติดเบาะนะทุกคน ที่นอนตรงนี้มันจะติดเบาะ จะติดเบาะช่วงเว้าเวลาเรานอน ผมก็มีตะกร้านี้พอดีเนาะ เวลาผมนอนผมก็พับเบาะมาด้านหน้าแล้วผมตะกร้าลงปูผ้ามันก็จบละ ด้านหลังก็จะเป็น ตัวเปิด ด้านหลังได้ทุกคน ปิดเป็นเหมือนม่านกันแสงเข้า กันอันนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวซันรูฟนะทุกคนซันรูฟเปิดใช้งานได้นะ อันนี้จะมีมุ้งให้เราด้วยนะ อันนี้จะปิดไว้ กันแสงเข้า อันนี้จะเป็นกระจก ถ้าเกิดใครอยากใช้สลูปให้ลมเข้าด้านบน เห็นไหมทุกคน สามารถใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นบางรุ่นหรือว่าอันนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้ จะเป็นเฉพาะทางฉุกเฉิน ห้ามเปิดใช้ ถ้าเปิดใช้ปุ๊บ น้ำจะเข้าตรงนี้ได้เลย แล้วอันนี้จะมีมุ้งให้เราด้วย เขาจะมีมุ้งให้เรานะทุกคน กันยุง ถ้าเกิดใครแบบว่าชอบเปิดหลังคานอนอะไรเงี้ยเพื่อถ่ายเทอากาศเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ระบบรถก็ประมาณนี้ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมด เดี๋ยว วิทยุก็จะเป็นพวก โซนี่นะ จะเป็นมากับรถโซนี่ก็เป็นระบบบลูทูธเหมือนกัน ผมว่าเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ หรือว่าเราจะใช้ AUX ก็ได้ จะเสียบจากตรงนี้ทุกคน จะมีรูเสียบอยู่แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้บลูทูธดีกว่า เพราะว่าเสียงมันจะได้คมชัด เห็นไหมเสียบ AUX แต่ว่าเราไม่ใช้แล้วก็ปิดไป ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก ขับรถส่วนมากก็จะใช้หูฟังเอาทุกคน ก็จะประมาณนี้ ผมจอดอยู่ปั๊มนี่มาเติมน้ำมันอ่ะ ปั๊มบางจากบางปะอินนะทุกคน เดี๋ยวผมไป ถึงหน้าด่านแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอีกทีนึง อันนี้ก็คือ มารีวิวรถมา ให้ดูสแกนเนีย p360 คันที่ผมขับว่าอัปเดตหน่อยว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้าง แต่ก็ยังมีอีกหลายรายการที่ผมจะต้องทำ แต่รองบประมาณก่อน <laughs> ตอนนี้รอทุนทรัพย์ ตอนนี้ทรัพย์จางแล้วทุกคน ผมแต่งไปเยอะแล้ว แต่ว่าต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคน ก็เหมือนกับการที่เรา สร้างพีระมิดหรือว่าสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่มีอะไรสำเร็จได้โดยเพียงวันเดียวเนาะเราจะต้องค่อยๆเก็บไปบางอย่างบางวันเราคิดอย่างนี้ไว้โปรเจกต์นี้ไว้ พอมาถึงเวลาปุ๊บความคิดเราอาจจะเปลี่ยนแล้วค่อยๆปรับไปค่อยๆเปลี่ยน แต่ส่วนตัวผมนะผมชอบ เวลาผม มองอะไรเงี้ยเหมือนแต่งรถอ่ะผมจะรู้เลยว่าผมจะแต่งแบบไหนจะสวยจะเข้าทรงสไตล์ที่ผมชอบเนาะแต่คือตอนที่ผมใส่บังฝุ่นทีแรกอ่ะโคตรขี้เหร่อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูโอ้โหแบบ ไอผมติดวันนั้นเนาะ พี่เขาก็มาดู ไอ้จงกลมึงติดบังฝุ่นอะไรของมึงวะผมยังอายเขาเลย แต่งรถมาไม่เคยแต่งรถได้ขี้เหร่ขนาดนี้เลยบังฝุ่นก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ เอาให้ดูรถก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องการทำใบขับขี่ การเริ่มต้นขับรถจะเป็นยังไงไว้ติดตามใน EP หน้าทุกคนวันนี้ขอ อวดรถแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้โชว์ใหม่ไปก่อนทุกคนเดี๋ยวจะต้องรีบไปข้ามพรุ่งนี้โอเออยู่ได้โอเคบ๊ายบายทุกคน